โอ้ทั้งที่คนสมัยก่อนตัวเล็กนะคะ แต่แบบว่าถืออาวุธยาวขนาดนี้ แล้วเขาบอกว่าให้ลองยกดูนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ ยกช้าๆ โอเค เดี๋ยวลองดู วิช นะคะ โอเค พร้อม หนึ่ง สอง สามします。わあ、高い。โอ้ มาถึงแล้วนะคะ ค่ะ แล้วแล้วนะคะ เราก็มาถึงโรงแรมที่เราจะมาพักกันคืนนี้แล้วนะคะ โอเค อุ๊ย หนาวมากเลยข้างนอกนะ อากาศหนาวมากเลย แต่ข้างในนี่คืออุ่นเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเดินชมรอบๆ อ่า โรงแรมที่เราจะมาพักกันในคืนนี้นะคะ ตรงนี้ข้างหลังจะเป็นห้องน้ำนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปดูกัน นี่เขียนว่าโอเต้อะไรนะคะ มีแต่ภาษาญี่ปุ่น เพราะฉะนั้นใครที่อ่านไม่ออกใช่ไหมก็จะไม่รู้ อันนี้คือโอเต้อะไรแปลว่าห้องน้ำนะคะ โอเค อืม อันนี้ห้องน้ำชายมองใสเลยมองเห็นข้างในนะคะ ตรงไปตรงนี้ก็คือถ้าอ่าตอนกลางคืนใช่ไหมจะมาล้างหน้าแปรงฟันตรงนี้กัน ฝั่งนี้เป็นห้องน้ำผู้หญิง นะคะ โอเค เข้าไปดูหน่อยห้องน้ำผู้หญิงเป็นยังไงบ้าง นี่ค่ะ อ๋อ นี่ก็จะ อ๋อ นี่จะเป็นแบบอ่ายุโรปนะคะ ที่เขียนไว้อย่างนี้คือโยนะคะ ว่านี่คือห้องน้ำแบบอ่าญี่ปุ่นนะคะ หลายคนอาจจะสงสัยว่าเป็นยังไงเราลองมาดูกัน จะเป็นแบบนี้นะคะ ที่เมืองไทยเราจะหันหน้าออกใช่ไหมที่ญี่ปุ่นหันหน้าเข้านะคะ แล้วก็สำหรับใครที่ชอบกลิ่นอายแบบญี่ปุ่นเห็นไหม ปกติถ้าเป็นโรงแรมทั่วไปใช่ไหมก็จะเป็นแบบโซฟาตกแต่งแบบสไตล์ยุโรป อันนี้คือจะเป็นสไตล์ญี่ปุ่นขนาดแท้เลยนะคะ อ่า ทีนี้ต่อไปเราจะไปดูห้องกันนะคะ ว่าห้องของเราจะเป็นยังไงกัน เดี๋ยวขึ้นไปดูกันเลย อืมเจ้า เจ้าชิมา เงียบมาก แต่ได้ความรู้สึกอบอุ่นนะนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูห้องกัน ว่าห้องของเราจะเป็นแบบไหน เฮ้ มืดตื้อเลย โอเค เข้ามาแล้วว้าว อาจารย์นี่คือห้องของไม้นะคะ เป็นห้องสไตล์ญี่ปุ่น แบบเสื่อทาตามิ นะคะ ก็ห้องก็เรียบง่าย มีกระจก นะคะ มีที่แขวน มีชุด ยูกาตะ มีที่ อ่าเขาเรียกอะไรนะ เบาะรองนั่งนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าต่างเห็นวิว นะคะ ประตูเป็นแบบเลื่อนๆนะคะ แล้วก็นี่บนโต๊ะ ก็จะมีของที่ของเขาเรียกอะไรนะ นกมีนกที่เขาพับอะโอริกามิ แล้วก็มีขนมให้นะคะ เรามาดูกันว่าข้างในเขามีอะไรบ้าง โอ้โห ก็จะเป็นชุดชาเขาให้ชงนะคะ ต่อไปเราจะไปทานข้าวกัน หวังว่าคงไม่สะดุด โอ้ ขายน้ำตรงนี้ด้วย ตรงนี้นะคะก็เป็นบรรยากาศโดยรอบนะคะ ล็อบบี้นะคะ ก็มีขายของที่ระลึกด้วยนะคะ แล้วก็ทางเข้านี้นี่ ชอบล็อบบี้เขามากเลยอะดูแบบสไตล์ญี่ปุ่นญี่ปุ่น ค่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปทานข้าวกันละ โอเคยอช หิวมากเลย ห้องไหนนะห้องไหนนะ เราจะรู้ไหมเนี่ยห้องไหน กลิ่นหอมเย้ายวนมาก โอ้ น่ากินมากเลยค่ะ โอเคนะ โอ้ มีหลายอย่างเลยน่าทานมาก เขาบอกว่าเมนของตอนนี้นะคะ ก็คือเป็นพวกเห็ด เพราะว่าอ่าเป็นหน้าฤดูใบไม้เปลี่ยนสีใช่ไหม ก็คือจะเป็นตอนนี้เน้นเป็นแบบเห็ดนะคะ อิตาดากิมัส อืม อร่อย ไม่รู้ภาษาไทยเรียกอะไร แต่มันเป็นเห็ดชนิดหนึ่งอะ เลื่อนๆนะคะ นี่ดู นี่ น่าทานมาก คือมันสดอะร้อนๆ คือหน้าหนาวอย่างนี้ใช่ไหมคะ พอกิน พอทานปลาที่แบบทำสดๆอย่างเงี้ย รู้สึกแบบทำให้ร่างกายอบอุ่นอะ มันโยกไปโยกมา แล้วก็สังเกตที่ญี่ปุ่นใช่ไหมคะ เวลาทานเขาจะไม่ใช้ช้อน เขาก็จะยกซดเลยนะคะ อย่างนี้ ฮ่า ร่างกายอบอุ่น อร่อยอ่ะ โอเคโกไซมาสวัสดีตอนเช้าค่ะ ก็นี่นะคะ ก่อนที่เราจะออกจากโรงแรมนี้นะคะ เมื่อคืนตอนมาถึงนี่มันมืดมากเลยมองไม่เห็น มายก็เลยพาทุกคนนะคะ มาดูบรรยากาศรอบๆโรงแรมตอนเช้ากันนิดนึงนะคะ ว่าโรงแรมนี้เนี่ยเป็นยังไง นี่เห็นไหมคะ คือดูแบบเรียบง่ายสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ มีกังหันน้ำแล้วก็ข้างหลังเนี่ยจริงๆมันร่วงหมดแล้ว ถ้าเกิดว่ามันยังไม่ร่วงเนี่ย มันก็คือจะมีใบไม้เปลี่ยนสีสวยมากเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปเดินดูกันนิดนึงแล้วกันนะคะ นี่นะคะ โรงแรมนี้นะคะ ชื่อโรงแรมซึรุโนยูโอนเซ็นนะคะ ก็คือมีชื่อเสียงเรื่องโอนเซ็นมากเลย คือจะมาจากธรรมชาติเลย นี่ตรงนี้เมื่อคืนที่มายเข้ามาใช่ไหมคะแล้วมายก็เข้ามาตรงนี้เลยเป็นอ่าห้องพักนะคะจะอยู่ตรงนี้ เมื่อคืนมืดใช่ไหมมองไม่เห็น ดูสิเนี่ยตรงเนี้ยน้ำใสมากเลยอะ สุดยอดที่แด่ มองเห็นพื้นน้ำเลยนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นส่วนของโอนเซ็นแล้วก็แน่นอนเขาก็จะแยกชายและหญิงนะคะ โอนเซ็นผู้ชายโอนเซ็นผู้หญิง แต่รู้สึกว่าตรงนี้จะมีโคนโยกุด้วยนะ ดูหรือเปล่าโคนโยกุคืออะไรฮิฮิโคนโยกุก็คือโอนเซ็นที่ผู้ชายกับผู้หญิงลงด้วยกันนะคะ แต่ว่าครั้งนี้คงแบบขอผ่านไม่ลงเขิน เดี๋ยวเราแอบเข้าไปดูกันนิดนึงดีกว่าเนาะ โอ้โหบรรยากาศดีมาก นี่นะคะก็จะเป็น ในส่วนของผู้หญิงนะคะโอนเซ็นนะคะ เขียนว่าโรเทมปุโรนั่นก็คือโอนเซ็นกลางแจ้งนี่เองนะคะ คราวนี้เราก็มาถึงหน้าโอนเซ็นของผู้หญิงกันแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะแอบเข้าไปดูกันนิดนึงดีกว่าว่า ห้องของเขาเนี่ยเป็นยังไงนะคะ จะมาชิมาสนะคะนี่เป็นที่วางรองเท้านะคะก็คือห้ามใส่รองเท้าเข้าไป นะคะนี่ก็เป็นห้องอ่า แต่งตัวก็คือเราจะถอดเสื้อแล้วก็วางไว้ตรงนี้อันนี้ก็คือเป็นล็อกเกอร์นะคะ นะคะนี่ก็คือ นี่จะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวเราแอบแวบเข้าไปดูนิดนึง นี่นะคะเห็นไหมน้ำมันจะสีขุ่นๆนะคะไม่เหมือนน้ำที่อื่นบางทีที่โตเกียวเนี่ยน้ำมันจะใสๆใช่ไหมนี่ จะเป็นแบบสีขุ่นๆนะคะก็คือเราจะต้องอาบน้ำก่อนนะคะตรงนี้นะคะลากตัวแล้วค่อยลงไปนะคะ ค่ะแล้วตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของโอนเซ็นกลางแจ้งนะคะหรือโรเทมปุโรนี่เองนะคะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันว่าบรรยากาศ โอนเซ็นกลางแจ้งจะเป็นยังไงนะคะ โอ้ สุดยอดอะคือโอนเซ็นดูแบบเป็นสีฟ้าเลยนะคะ สวยมากเลย บรรยากาศดีมากเลยอะตรงนี้ ดูน้ำดิ พอเอาขึ้นมาแล้วมันก็สีใสๆเนาะ แต่พอดูข้างล่างมันจะเป็นสีขุ่นๆ สบาย <laughs> ยังไม่ได้ลงแต่ก็สบายนะคะ นี่จะเป็นบรรยากาศโดยรอบก็จะมีน้ำไหลมาจากตรงฝั่งนู้น ตายละมีรูปสัญลักษณ์รูป เอ่อ จุดๆๆ <laughs> ดูออกไหมรูปอะไรนะคะ ตอนนี้นะคะไมค์ก็มาอยู่ที่ดากิไกริเคโกกุนะคะ ซึ่งเป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่มีคนมาดูเยอะมาก แต่ว่าช่วงนี้ที่ไมค์มาเนี่ยนะคะ คือมันใกล้หน้าหนาวแล้ว มันก็เลยร่วงหมดแล้ว เป็นอย่างนี้ ที่เห็นนะคะ ซึ่งปกติถ้าเป็นช่วงใบไม้เปลี่ยนสีก็จะเป็นแบบ อ่า สีส้ม สีแดง สีเหลืองนะคะ ทั้งลูกเลยสวยงามมาก แต่ว่าไหนๆก็ไหนๆที่เรามาแล้วใช่ไหม ก็เดี๋ยวจะ เดินไปดูนิดนึงนะคะ ว่ามันมีอะไรบ้าง โอ้ยังเหลืออยู่ต้นหนึ่งตรงนู้นนะคะ สีแดงๆ <laughs> เหลืออยู่ต้นหนึ่งอ่ะ ถ้าเป็นปกติเนี่ยก็คือจะแบบสีแดง สีเหลือง ส้มนะคะ สวยงามมาก เดี๋ยวเราเดินไปดูกัน ตรงนู้นนะคะ ก็คือสะพานนะคะ อ่า ซึรุบาชิใช่ไหม เป็นสะพานคล้ายๆสะพานแขวนนิดนึง ซึ่งแบบว่า เอ่อ เขาบอกว่าเป็นสะพานที่เก่าที่สุดในจังหวัดอาคิตะนะคะ อากาศดีมากเลย น้ำใสใส มองเห็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ มองเห็นก้อนหิน มองเห็นพื้นน้ำเลยนะคะ ที่ญี่ปุ่นน้ำสะอาดใสมากเลยอะจังหวัดนี้ ค่ะ แล้วก็กิจกรรมต่อไปของเรานะคะ เราจะไปเรียนฟันดาบแบบญี่ปุ่นกันนะคะ จะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลย
ようこそいらっしゃいました。
よろしくお願いします。
よろしくお願いします。
นี่ก็คือจะเป็นอ่านักเรียนนะคะที่เขามาฝึกเรียนฟันดาบนะคะอ่าเพื่อที่จะแบบว่าไม่ได้เอาไปต่อสู้จริงแต่เอาไปแสดงละครนะคะ
今日はね、楽しくやりたいと思いますので、どうぞよろしくお願いします。
よろしくお願いします。
じゃあ、えーと、まず袴を
はい
つけていただいて、はい、
<laughs> เดี๋ยวต้องเปลี่ยนเสื้อกันก่อนนะคะ
そのような格好になっていただいて、
แต่งอย่างนี้นะคะ
はい。
สุดยอดนะคะ นี่เขากำลังแต่งใส่ชุดฮากามะธีมใช่ไหม
はい、袴。
เขาเรียกว่าชุดฮากามะนะคะ
はい。
ก็คือเวลาออกกำลังกายก็คือต้องใส่ชุดนี้นะคะ จริงๆควรถอดข้างในออกแต่ครั้งนี้คือไม่ต้องถอดก็ได้นะคะ เสร็จแล้ว
うん。
<laughs> อันนี้เขาเรียกว่าหมกโตนะคะ ก็มาทำจากไม้ทำจากไม้นะคะ หมกโตจริงๆแล้วคือจะมีแบบเป็นดาบก็มีแต่ว่าครั้งนี้เรามาครั้งแรกนะคะ ก็เลยฝึกแบบเป็นไม้นักเรียนก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นแบบเหมือนดาบเลยมันก็อันตรายนิดนึงนะคะ จะแหลมแล้วก็หนัก
じゃあ早速
ให้
やりましょう。えーと、まずですね、どんなものかをちょっと最初に見ていただきます。はい、あのこの人たちがやりますので、はい。
อ๋อ เท่มากเลยค่ะ かっこいい
はい。はい。
かっこいいですね。
今度は、えー、皆さんが今度やって
はいはい
いただく。
はい
よく見てて。
はいเดี๋ยวเราต้องทำนะคะเดี๋ยวตั้งใจดูต้องตั้งใจดู
刀を持ってそちらに
ค่ะก่อนอื่นนะคะก็เดี๋ยวเขาจะมาสอนอ่าเบสิกในการถือดาบฟันดาบก่อนที่เราจะไปต่อสู้จริงกันนะคะ
進めて。じゃあ、
ทำยังไงล่ะ
はい、よろしくお願いします。
お願いします。บอกให้ทำตั้งแต่แรกเลยลืมหมดแล้ว คือแบบสนุกมากค่ะ ก็ได้มาลองประสบการณ์ฟันดาบคิดว่าเป็นความฝันของผู้ชายหลาย ๆ คนใช่ไหมเราจะได้มาฝึกฟันดาบเท่ ๆ อย่างนี้นะคะ ค่ะถ้าเกิดใครสนใจนะคะ ก็สามารถที่จะมาหัดเล่นได้ที่นี่นะคะ ที่โรงละครนะคะ ฝึกลงฝึกวาราบิสะนะคะ ก็คืออันนี้ไม่ได้เอาไว้แบบต่อสู้จริง ๆ เอาไว้แบบฝึกเป็นศิลปะในการแสดงนะคะ สนุกอ่ะแบบเท่มากเลย
いいですね。あ、はい、わかりました。
หนาวมากเลยสามุย
もしそれで青柳行くならふたりだけあれになります。あ、そうなんですか。
นะคะ คือเราประมาณการพลาดไปนิดนะคะ คิดว่ามันจะไม่หนาวสักเท่าไหร่ก็เลยเตรียมมาเท่านี้ แต่จริงๆแล้วดูชุดคุณลุงกับชุดเรา <laughs> เชียวเดี๋ยวเสียว
金違うの。
<laughs> คือความแตกต่างของ
エヌピーオーで金取るなんかとちょっと。
ความหนานะคะ เอาอยู่ที่เขา 皆さんこんにちは。 I Love Japanese へようこそ。สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ I Love Japanese คอร์สออนไลน์ที่จะทำให้ทุกคนสนุกกับการเรียนภาษาญี่ปุ่นและเรียนรู้สำนวนที่คนญี่ปุ่นใช้กันจริงๆ บรรยากาศสนุกสนานเหมือนสอนสด อย่ารอช้า แล้วรีบมาสมัครกันนะคะ